สวัสดีครับวันนี้เรากลับมากันอีกแล้วนะครับ กับ Shopee candy ด่านที่ สี่ร้อยหนึ่ง นะครับ มาดูกันเลยครับ เล่นยังไงให้ผ่านมาดูกัน เราจะผ่านไปด้วยกัน อืมยิงแม่มเลย อืม
ไม่ดู
อืม
ไม่อยากดู
อืม อ๋อ
ไม่สุดยอด
ขนมกระดาษลุงนัทเคยกินหรือยัง
ฮะ
เคยกินขนมกระดาษหรือยัง
ยังไม่เคยกินยังไม่เคยเห็นขายด้วย
อืม อ๋อ โทรศัพท์เราอยู่ไหนอ่ะอ๋อ ลุงนัทเอาโทรศัพท์ชาร์จได้หน่อยได้ไหมคะ ตรงนั้นโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นน่ะลูกชาร์จเอาเสียบสายให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันใช่ไหม
ใช่
ไปไหน อ้าวแล้วลูกนัดดูการ์ตูนยังไงวะ ฮะ แล้วดูอย่างนี้แล้วจะมองเห็นไหมเนี่ยฮะ ฮะ ทำไมดูอย่างนี้ฮะ ฮะ ฮะทำไมลุงนัทไม่หายใจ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 
เอ๊ะ หวีเล็กๆไปไหนใช่ไหม หวีเล็กๆไปไหนลูก ทำไมเห็นเป็นหวีเหนื่อยตรงนี้
อยู่นี่
อ๋อ
ชาร์จแบตโทรศัพท์ให้นัสลายังลูก
ใช่แล้ว อ๋อชาร์จหรือเปล่าเนี่ย อ้าวให้เอาเอามาชาร์จไม่ใช่เอามาเล่น
นี่ต้องเอามาตรงนี้
เดี๋ยว
ตัวนี้
ชาร์จก่อนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวแบตหมด
อ้าว
ชาร์จ
ตอนนี้เราเหลืออีกสิบสองมูฟนะครับ กับ อีก หกบล็อกทึบนะครับ
เลิศอ่ะ สุดๆไปเลยอ่ะ
สิ่งที่เราต้องการก็คือไอเทมปลากับจรวดแนวนอนนะครับ เพื่อไปทำลายฐานล่างของเขา
ดีงาม เลิศอ่ะ
มาแล้วครับ ปากันตำรวจทำลายฐานรากของเรานะครับ เราก็เหลืออีกแค่บล็อกคือบล็อกเดียวนะครับ โอ้โห เราที่เรายังไม่รู้เลยครับว่าจะทำลายมันได้อย่างไร เห็นแล้วครับท่านผู้ชม เราจะผ่านด่านนี้แล้วนะครับ สี่ร้อยหนึ่งผ่านไปแล้วครับ
อันนี้คือ Shopee candy เหรอ
ใช่ โคตรเก่งอ่ะ โอ้โห
ฉันยังไม่ถึงห้าสิบ